ก่อนจะตามเทรนด์เนี่ย เตรียมใจมาหรือยัง เพราะคริปโตมันผันผวน แบบนี้ แบบนี้ หรืออย่างนี้ ข่าวหรือข้อมูลเล็กๆ ก็สร้างผลกระทบได้ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจแค่ความเห็นของคนคนเดียว มันพาคุณขึ้นไปจุดสูงที่สุดได้พริบตา และอาจพาคุณสูงขึ้นไปได้อีก แต่ก็ตกลงมาได้ ช็อกเลยดิ บางทีมันก็จะมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้แหละครับ เทรดคริปโตผันผวนสูง คริปโทเคอเรนซีศึกษาดีๆ ก่อนจะตัดสินใจ